ครับก็ในคราวที่เพื่อนๆหกคนเกษียณนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิต หลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ ก็ปราศจากโรคภัยนะครับ ก็คิดถึงคนอบจแล้วกัน ผ่านมาก็มาแวะเยี่ยมเยียนกัน ทุกคนยังเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ความคิดถึงถึงครอบครัวด้วย รักษาสุขภาพแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำตามที่ต้องการแล้วนะฮะไม่ต้องอยู่ในกฎระเบียบวินัยแล้วนะครับก็ก็ขอให้มีความสุขในบั้นปลายของชีวิตราชการหลังจากนี้ต่อไปครับครับผมครับ
ค่ะกองสาธารณสุขขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เกษียณอายุราชการนะคะ มีความสุขวัยเกษียณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
พวกเราชาวสำนักปลัดอบจ ขอยินดีกับผู้เกษียณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขหลังเกษียณทุกๆคนนะคะ
ค่ะในนามสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกษียณทั้งหกท่านนะคะ ท่านผอ.คมคายชำนาญพันธ์ท่านผอ.อภิชาติสี่คณะนะคะ แล้วก็พี่ๆสี่ท่านรวมแล้วเกษียณในปีนี้ทั้งหมดหกท่านนะคะ ขอขอบคุณที่ได้ร่วมงานกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ที่ได้ช่วยเหลืองาน ประสานงานกันนะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เกษียณได้พักผ่อนนะคะ ถึงวัยพักผ่อนแล้ว ด้วยรักจากใจสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะด้วยรักจากใจของพี่น้องกองคลังทุกๆคนนะคะสำหรับผอ.คมคายผอ.กองยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ ตอนนี้พี่คมคายเอ้ยผอ.คมคายก็จะได้พักผ่อน หลังจากที่ทำงานตรากตรำมานานเป็นจนกระทั่งเข้าสู่วัยที่สมควรที่จะได้พักผ่อนแล้วน้องๆทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่คมคายได้มีความสุขหลังการการเกษียณนะคะด้วยการไปวัดทำบุญ สมสมดังใจหมายที่พวกพี่คมคายตั้งใจไว้นะคะรักนะคะ และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ เกษียณทุกท่านด้วยความสบายใจและทุกคนอาจจะได้ไปประกอบอาชีพที่ตัวเองรักและขอให้ทุกคนมีความสุขในวัยหลังเกษียณนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่เกษียณทุกท่านเลยนะคะจากใจน้องๆกองคลังทุกคนค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ที่ก้าวสู่ชีวิตวัยเกษียณขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นครับผม
ของน้องๆกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ขออวยพรให้ผอ.คมคาย มีความสุขกาย สุขใจ สดใสในวัยเกษียณ แม้ท่านจะเกษียณไปยังอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.กองช่างผอ.กองยุทธศาสตร์ คุณครูสุภาพร พี่แดง พี่ปัญญา และพี่ไพโรจน์นะคะ ในนามกองการศึกษาของเราวันนี้ก็ขอยินดีกับทั้งหกท่านนะคะ พวกเรายังคุยกันอยู่เลยว่า โอ้โห พี่ทั้งหกท่านเนี่ยขออนุญาตเรียกพี่นะคะ ดูแล้วยังสดใสกระปรี้กระเป๋าแข็งแรงนะคะ เหมือนยังไม่ใช่คนที่เข้าย่างก้าวเข้าสู่วัยเกษียณนะคะ ในโอกาสนี้กองการศึกษาก็ขอ อวยพรให้ทั้งหกท่านนะคะ มีความสุขกับการเกษียณกลับไปหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะคะ ขอให้อยู่กับสามสุขนะคะ สุขที่หนึ่งคือสุขกายนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ กระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋านะคะ สุขที่สองคือสุขใจนะคะ เกษียณแล้วก็กลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก รักในสิ่งที่ตัวเองชอบและตัวเองทำนะคะ อันสุดท้ายคือสุขกระเป๋านะคะ ทำงานมานานมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แจกลูกแจกหลานทำบุญทำทานไปท่องเที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทั้งหกท่านนะคะ มีความสุข มีข่าวคราวงานบุญงานบวชงานแต่งงานดีๆ ผ่านไปผ่านมา อย่าลืมน้องๆกองการศึกษานะคะ มีอะไรส่งข่าวกันได้นะคะ ขอให้เกษมสำราญใช้เงินบำนาญอย่างมีความสุข สุขใจวัยเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ
กองพัสดุและทรัพย์สิน ขอแสดงความยินดีกับผู้เกษียณทั้งหกราย จากวันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
พวกเรากองการเจ้าหน้าที่ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้เกษียณอายุราชการนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข กับการใช้ชีวิตในหลังราชการนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ท่านจะจากไป แต่ว่าก็ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอนะคะ โชคดีค่ะ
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 ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง